สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็จะมาลงแนวทางสูตรแต้มรวมสามตัวบนแม่นๆนะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับผมที่เพิ่งลงในงวดนี้เป็นงวดแรกนะครับในงวดก่อนนะครับผมก็ลงให้สองสูตรนะครับแต้มรวมสามตัวบน ผลปรากฏว่า ไม่เข้านะครับหลุดทั้งสองสูตรเลยนะครับ ดังนั้นงวดนี้ก็เลยถือโอกาสลงสูตรใหม่ให้นะครับ มาดูวิธีการคำนวณสูตรใหม่นะครับจะใช้หลักหน่วยบนบวกกันสองครั้ง บวกหลักร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่ง สองครั้งบวกหน่วยท้ายที่หนึ่งนะครับแล้วก็บวกสิบท้ายครั้งที่สองบวกหนึ่งคงที่ได้ผลลัพธ์เท่าไหร่บวกสองบวกสองมีตัวเลขสามตัวนะครับมาดูสถิติย้อนหลังที่ผมทำมาไว้จะย้อนหลังไปตั้งแต่งวดที่ออกเจ็ดศูนย์ศูนย์นะที่เหลือท่านผู้ชมไปคำนวณเอาเองนะครับ งวดนี้นะครับ แต้มรวมสามตัวบนคือได้แต้มเจ็ดนะครับแต้มรวมสามตัวบนนั้นก็หมายความว่าใช้หลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยบวกกันนะครับนี่เจ็ดบวกศูนย์บวกศูนย์ก็ได้เจ็ดนะครับ ก็เข้าที่ เลขเจ็ดนะครับสูตรมาคำนวณได้ห้าเจ็ดเก้า ก็ถูกนะครับ เอางวดถัดมานะครับคำนวณได้ห้าเจ็ดเก้าตัวเดิมนะครับแล้วออกสามเจ็ดเจ็ดนะครับสามเจ็ดเจ็ดก็แต้มเจ็ดนะครับนี่สามบวกเจ็ดได้สิบบวกเจ็ดได้สิบเจ็ดนะครับแต้มเจ็ดเข้าเลขเจ็ดตัวเดิมนะครับ ก็ถูกนะครับ งวดถัดมานะครับคำนวณได้เก้าหนึ่งสามออกแปดเก้าสี่แต้มหนึ่งนะครับเข้าที่เลขหนึ่ง ก็ถูกนะครับเอางวดถัดมาคำนวณได้สี่หกแปดออกห้าหกสามแต้มสี่นะครับ เข้าเลขสี่ตัวข้างหน้านะครับ เอางวดถัดมาคำนวณได้เก้าหนึ่งสามนะครับออกหกแปดเจ็ดแต้มหนึ่ง เข้าเลขหนึ่งตรงกลางนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้เจ็ดเก้าหนึ่งออกสองสองเจ็ดแต้มหนึ่งนะครับ เข้าเลขหนึ่ง ก็ถูกนะครับ งวดถัดมาคำนวณได้ห้าเจ็ดเก้าออกสามแปดแปดแต้มเก้านะครับ เข้าเลขเก้า ถูกนะครับ แล้วก็งวดถัดมาคำนวณได้ศูนย์สองสี่ออกสามศูนย์เก้าแต้มสอง เข้าเลขสองตรงกลางนะครับ ถูกต้อง แล้วก็มาถึงงวดล่าสุดสูตรคำนวณได้หกแปดศูนย์แล้วก็เลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งออกสามห้าสองนะครับนี่สามบวกห้าได้แปด แปดบวกสองได้สิบก็คือแต้มศูนย์นะครับเข้าเลขศูนย์ สูตรคำนวณย้อนหลังนะครับมันเข้าดีนะครับแต่พอเราจะตามในงวดที่เราจะซื้อเนี่ยนะบางครั้งมันก็ไม่เข้านะครับนี่ยกตัวอย่างให้ดูนะครับ ย้อนหลังไปนะครับมันเข้าดีหมดนะครับเข้าดีทั้งสองสูตรเลย แต่พอเราจะตามในงวดสามห้าสอง กลับไม่มาหลุดทั้งสองสูตรเลยนะครับดังนั้น สูตรทุกสูตรนะครับผมไม่ใช่ว่ามันจะเข้าทุกงวดนะครับ ตัวผมเองก็เช่นกันนะครับบางครั้งก็เลือกถูก บางครั้งก็อาจจะเลือกสูตรมาผิดนะครับมันก็เลยยากนะครับดังนั้นท่านผู้ชมก็ลองดูนะสูตรใหม่นะครับแล้วก็จะคำนวณสูตรเก่าให้ดูด้วยนะครับเอามาดูตัวเลขงวดใหม่นะว่าสูตรใหม่แต้มรวมสามตัวบน งวดนี้จะคำนวณได้เลขอะไรนะครับ เอาหลักหน่วยบนบวกกันสองครั้งสองบวกสองได้สี่ บวกร้อยท้ายร้อยหน้านะครับโทษทีร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งคือเลขสาม หน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งสองครั้งเก้าเก้า สิบแปดและบวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งคือเลขเจ็ด บวกสิบท้ายครั้งที่สองคือเลขสี่ บวกหนึ่ง บวกหนึ่งคงที่ สี่บวกสามได้เจ็ด เจ็ดบวกสิบแปดได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกเจ็ดได้สามสอง สามสิบสองบวกอีกสี่ สามสิบหก สามสิบหกบวกหนึ่ง สามสิบเจ็ด ได้สามสิบเจ็ดนะครับได้เลขเจ็ด เป็นเลขเด่นเลขแรกสูตรมันบวกทีละสอง ดังนั้นเจ็ดบวกสองได้เก้า เก้าบวกสองได้สิบเอ็ด เจ็ดเก้าหนึ่ง ตัวเลขสวยนะครับงวดนี้เจ็ด เก้าหนึ่ง คาดว่าหนึ่งในนี้ จะมาแต้มรวม สามตัวบนนะครับ ดังนั้นหลักร้อยนะครับ หลักสิบหลักหน่วยนะครับ บวกกันนะครับ อันนี้เป็นร้อย สิบหน่วย ทั้งสามหลักนี้บวกกันจะต้องได้แต้มเจ็ดเก้าหนึ่งนะครับตัวใดตัวหนึ่งนะครับ ไม่รู้จะเป็นตัวไหน เราก็ย้อนไปดูในชุดสรุป ที่ผมลงไว้ให้นะครับ ศูนย์เจ็ดห้า หนึ่งเจ็ดห้า สองเจ็ดห้า สามเจ็ดห้า สี่เจ็ดห้า ห้าเจ็ดห้า หกเจ็ดห้า เจ็ดเจ็ดห้า แปดเจ็ดห้า แล้วก็เก้าเจ็ดห้า แต้มไหน มันได้เจ็ดเก้าหนึ่ง นะครับ นี่ผมจะเรียงแบบนี้ให้ดูเลยนะครับ ศูนย์ ศูนย์เจ็ดห้า หนึ่งเจ็ดห้า นะครับ สอง เจ็ดห้า สามเจ็ดห้า นะครับ สี่เจ็ดห้า ห้าเจ็ดห้า แล้วก็หก หกเจ็ดห้า เจ็ด เจ็ดห้า แปดเจ็ดห้า แล้วก็เก้า เก้าเจ็ดห้า ศูนย์เจ็ดห้าเนี่ยครับมันบวกกันก็ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด เจ็ดบวกห้าได้สิบสองก็ได้สอง เราก็นับเพิ่มไปเลยนะนี่ เจ็ดบวกห้าสิบสองบวกหนึ่งสิบสามก็สาม ก็ไล่เรียงมาเลยสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง นี่เราก็จะได้แต้มรวมนะครับ ครบทุกหลักเราก็มาดูนะตรงไหนไม่ได้เจ็ดเก้าหนึ่งนะครับ ตัวที่ได้เลขเจ็ด แต้มเจ็ดก็คือนี่ ห้าเจ็ดห้านะครับ ก็คือแต้มเจ็ด นะครับ แต้มเก้า แต้มเก้าก็ตัวนี้ เจ็ดเจ็ดห้านะครับ แต้มหนึ่งนะครับแต้มหนึ่ง ก็คือเก้า นะครับ เก้าเจ็ดห้า สาม ชุดนี้ มีโอกาสที่จะมาในเลขท้ายสามตัวรางวัลที่หนึ่งงวดนี้ แต่ไม่รู้จะเป็นชุดไหนนะ นี่รอผลนะครับ นี่สามชุดนี้ รอผลที่จะออกนะ ว่ามันจะออกเลขอะไรนะครับ อันนี้งวด วันที่สิบหกนะครับทับหก ทับหกแปด ถ้าสูตร ไม่หลุดนะครับ ถ้าสูตรไม่หลุดนะครับไม่หลุดสมมุติว่ามันไม่หลุดเหมือนงวดที่แล้วนะนี่งวดก่อนมันหลุดแต่งวดนี้ถ้ามันเกิดมันเข้า แล้ว เจ็ดห้าตัวที่ผมวิเคราะห์เอาไว้นะครับ มันถูก นะครับ ยังไง สามตัวในนี้ต้องเข้าชุดหนึ่งนะครับแต่ถ้าแต้มรวมนี้เข้าเมื่อไหร่ ก็จะเหลืออยู่แค่ จะเหลืออยู่แค่สามชุดนี้ ใครชอบตัวไหน มากน้อยก็ตัดสินใจเลือกเอาหรือจะเอาทั้งสามชุดนี้เลยก็ได้นะครับไปหาซื้อสลากไว้ ไปหาซื้อสลากไว้ นะครับ เลขวิ่งเงินล้านผมให้เลขห้านะแล้วก็ฟันเจ็ดห้าชุดเดียวใช่ไหมครับก็จะมีสามเจ็ดห้า ห้าเจ็ดห้า เจ็ดเจ็ดห้าแล้วก็เก้าเจ็ดห้าใช่ไหมครับในนี้ ก็มีหมดนะครับในนี้มีหมดเลยนะครับ นี่ผมจะขีดเส้นใต้ไว้ตัวที่ตรงแต้มรวมมีห้าเจ็ดห้า เจ็ดเจ็ดห้าแล้วก็เก้าเจ็ดห้า สามเจ็ดห้านี้อาจจะไม่ตรงนะแต้มห้านะครับสามบวกเจ็ดได้สิบบวกห้าได้สิบห้า ตัวที่ตรงแต้มรวมมีอยู่สามชุดนะครับห้าเจ็ดห้า เจ็ดเจ็ดห้า เก้าเจ็ดห้านะครับ นี่ เดี๋ยวสองตัวล่างเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนะครับ เอาลองมาดูสูตร แต้มรวมสามตัวบนสูตรเก่านิดนึงนะครับ เผื่อบางท่านบอกเอ๊ะอยากจะดูในงวดหน้าเนี่ยมันจะได้เลขอะไรมันจะกลับมาเข้าไหมเนี่ย ผมจะลองคำนวณให้ดูแบบ เอาเล่นๆอยากรู้ สูตรที่หนึ่ง ร้อยบนสิบบนนะครับร้อยบนเนี่ย เลขสาม สิบบนเลขห้า สิบหน้าครั้งที่หนึ่งนี่เลขสี่ หน่วยหน้าครั้งที่สองเนี่ยสามครั้งนะครับ สี่ สี่ สาม สิบสอง หน่วยหน้าครั้งที่สองนี่คือเลขสี่นะครับสี่บวกกันสามครั้งได้สิบสอง แล้วก็บวกสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง สิบท้ายครั้งที่หนึ่งนี่คือเลขศูนย์นะครับ บวกศูนย์ แล้วบวกห้า บวกห้าคงที่ สามบวกห้าได้แปด แปดบวกสี่ได้สิบสอง สิบสองบวกสอง ได้สิบสี่ สิบสี่ บวกห้าได้สิบเก้า ได้เก้า ศูนย์หนึ่งนะครับ สูตรแรก งวดก่อนอาจจะไม่เข้านะงวดนี้ได้เก้า ศูนย์หนึ่ง นะครับได้เก้าศูนย์หนึ่ง จะมีเก้ากับหนึ่ง ที่ตรงกันนะครับนี่มีเก้ากับหนึ่ง ที่ตรงกันแต่ก็ไม่รู้จะใช่ตัวที่จะมาหรือเปล่านะครับ หรือมันจะหลุดก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่างวดก่อนมันไม่เข้านะครับ อันนี้ผมคำนวณให้ดูเรามาดูสูตรที่สองดูนะครับ สูตรที่สองเนี่ยผมก็จะคำนวณตามสูตรตรงนี้เลยนะครับ ร้อยบนนะครับร้อยบนนี่คือเลขสาม สิบบนคือเลขห้า สิบหน้าครั้งที่หนึ่งคือเลขสี่ ร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งเนี่ยร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งคือเลขสามนะครับสามบวกกันสองครั้งได้หก แล้วบวกหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งนี่คือเลขเจ็ดนะครับหน่วยท้ายครั้งที่หนึ่งคือเลขเจ็ด แล้วบวกสิบท้ายครั้งที่สองเนี่ยคือเลขสี่นะครับสิบท้ายครั้งที่สองคือเลขสี่บวกสี่คงที่ อ่ารวมนะครับ สามบวกห้าได้แปด แปดบวกสี่สิบสอง สิบสองบวกหกได้สิบแปด สิบแปดบวกเจ็ดได้ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสี่ได้ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า บวกสี่สามสิบสาม ได้เลขสามนะครับ สูตรมันจะบวกสองบวกสาม สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกสามได้แปด สามห้าแปดนะครับ ดังนั้นสูตรที่สอง ได้สาม ได้ห้าได้แปดได้ตัวเดียวกันเหมือนกับงวดที่แล้วเลย แต่ไม่ตรงกันนะสองสูตรนี้ตัวเลขไปคนละทาง ไม่รู้สูตรไหนจะกลับมาเข้าต่อหรือจะหลุดทั้งสองสูตรก็ไม่ทราบเหมือนกัน นะครับแต่ถ้าเรามาเทียบกับสูตรที่ผมลงให้จะสังเกตได้ว่าสูตรที่หนึ่งจะมีเลขเก้ากับเลขหนึ่งที่ตรงกันนะครับ มีเก้ากับหนึ่งที่ตรงกัน แต่จะมาชุดไหน ถ้าเก้าก็หนึ่ง เก้าก็ ถ้าแต้มเก้าก็จะมี เจ็ดเจ็ดห้าแต้มหนึ่งก็จะมีเก้าเจ็ดห้านะครับ อ่ะก็หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ชมไม่มากก็น้อยนะครับ ใครชอบสูตรไหนเลือกเอานะครับ และ สูตรใหม่ที่ผมจะลงให้นะครับ ในคลิปต่อไปก็จะมีสองตัวบนชุดเดียวนะครับ มีสามตัวบนชุดเดียว และมีสองตัวล่างชุดเดียวนะครับ ก็รอติดตามรับชมได้นะครับ ก็จะทยอยลงให้ไปทีละสูตรนะครับ อันนี้เอาสูตรแต้มรวมไปก่อนเนาะ สูตรแต้มรวมสองตัวบนก็ลงไปแล้วนะครับ สูตรแต้มรวมสองตัวบนลงไปแล้วนะครับ แต้มรวมสองตัวบนนะครับ มันได้สอง มันได้สองนะที่ชนกันนะครับ ถ้าเป็นเจ็ดห้ามาแล้วก็ ได้เฮแน่แล้ววันนี้นะครับ ถ้าสมมติว่าเจ็ดห้าตัวที่ผมวิเคราะห์ไว้มันมานะครับ ยังไงในชุดสามตัวเราเนี่ยต้องต้องถูกละหนึ่งตัวนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับผม อันนี้เป็นเพียงแค่ การคาดการณ์ล่วงหน้าของผมเท่านั้นนะครับ อาจจะไม่ตรงกับ ท่านอื่นก็ต้องขออภัยนะครับ ตัวเลขไม่มีใครรู้ว่ามันจะออกตัวไหนนะครับผมนี่ผมก็ย้ำบอกทุกคลิปเลยนะครับ สุดท้ายก็ดูคำเตือนนิดนึงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทุกข้อมูลแนวทางที่ให้นะครับ สนับสนุนในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายนะครับ ใครอยากดูคลิปไหนก็คอมเมนต์มานะครับ บางครั้งผมก็อาจจะไม่ได้อ่านครบทุกคอมเมนต์นะครับ ก็ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยเนาะ บางครั้งขาดตกบกพร่องตรงไหนไปก็ ก็ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ เพราะคนเรามันก็ไม่ได้แบบ เอ่อ ดีทุกทุกอย่างนะครับผมมันก็อาจจะมีข้อผิดพลาดบ้าง ผมก็เช่นกันนะครับ สูตรที่ลงให้บางครั้งก็อาจจะบวกถูกนะ บางท่านคอมเมนต์มาว่าเอ้ยบาง บางสูตรก็บวกผิดนะครับ ยังไม่ได้ไปแก้ไขเลยนะนะครับ อันนี้ก็ต้อง ขอโทษด้วยแล้วกันนะ เพราะว่าบางครั้งก็อาจจะงานเยอะนะครับผม ไม่ได้ใช่ว่าผมจะมาลงแนวทางให้ท่านผู้ชมอย่างนี้อย่างเดียว ผมก็มีงานที่ผมต้องทำอยู่นะครับ ดังนั้นก็อาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างนะครับ รีบไปบางครั้งก็อาจจะบวกผิดนะครับ ดังนั้นท่านผู้ชมที่เข้ามาดูนะครับ ตรงไหนที่มันเป็นส่วนที่ไม่ดีข้อผิดพลาดของผมก็ก็ ก็ข้ามไป อย่า อย่านำมาไปใช้ ก็เลือกเอาในส่วนที่ดีที่ผมนำมาเสนอให้ท่านผู้ชมดูนะ ตรงไหนที่เห็นว่าดี ก็ดูและนำเอาไปใช้นะครับ ตรงไหนที่มันไม่ดีก็ผ่านไปเนาะ คนเราไม่ได้ดีทุกอย่างนะครับ มีทั้งข้อดีข้อเสียปะปนกันไปนะครับ อยู่ที่เราจะเลือกเอาส่วนไหนของแต่ละคนไปใช้งานนะครับ สูตรคำนวณยังยังมีอีกเยอะเนาะสูตรคำนวณเดี๋ยวผมจะ ทยอยลงให้นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมจนจบนะครับ ในคลิปหน้าเนี่ยเนี่ย ผมจะลงสองตัวล่างก่อนหรือสองหรือสองตัวบนสามตัวบนนี่แหละ ต้องรอดูนะครับ ผมขอให้มาแล้วกันนะเลขชุดนี้นะ อยากให้มามากเลยในงวดวันที่สิบหกนี้นะครับ เอาสำหรับคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ